สวัสดีครับเมื่อนี้ พากันมาหน้าครับกับลูกกับลูกไส้กับแม่ครับ พี่น้องเห็นบ่เอียงอยู่ตรงหนาครับพี่น้อง นี่ครับต้นนี้ยังครับ ดอกยังครับพี่น้องนี่งามบ่ นี่ อันนี้คือดอกบุกครับพี่น้อง ดอกบุก นี่ครับดอกไม้ยังงามเลย เคยเห็นกันบ่ครับอ่ะนี่เบิ่งโดยรอบเด้อพี่น้อง นี่โอ้ยงามดีครับ สวยงาม บุกนี่เป็น พืชที่กินได้ครับพี่น้องแต่ว่าดอกมันกินบ่ได้ครับ มันกินได้ก็ก็คือลำต้นของมันครับพี่น้อง ตอนนี้ออกแต่ดอกครับต้นยังบ่โผล่เลยนี่ครับ ความสวยงาม โอ้งามครับเนาะครับนี่ โอ้สีสดใสครับพี่น้อง อ่า อ่ะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งอีกหม่องนึงครับ นี่ครับห่างกันออกไปน้อยนึง อ่ะยางเลาะเลยครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อีกกลุ่มหนึ่งครับพี่น้อง นี่เห็นไหม สวยงามครับ โอ้ ดอกบุกครับนี่พี่น้องเอ้ย งามครับงามงาม เป็นสีสัน แต่งเติมให้ธรรมชาติอย่างดีเลยครับพี่น้องกันนะ โอ้ย ดอกบุกดอกบุกครับนี่ อ่ะนี่อันนี้กันแมนครับนี่ใกล้ๆกัน นี่ครับ อันนี้ก็มีนอน้อยๆแล้วครับนี่ นี่บรูเป็น นอดอกหรือว่านอลำต้นเนาะครับนี่ นี่ครับนี่ กำลังสิโผล่มากครับพี่น้อง อืม โอ้งามครับงามงาม สวยงามครับโอ้ เบิ่งใกล้อีกรอบครับ นี่โอ้ สวยเด่น สวยเด่นครับสวยเด่นสีสวยครับสวยสดเลยครับพี่น้อง